เรื่องหลอนจากญี่ปุ่น โรงพยาบาลฮิโรชิมะที่ถูกทิ้งร้าง เรื่องที่จะแนะนำให้คุณ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเรื่องราวลี้ลับที่ได้รับความนิยมในหมู่คนญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องลี้ลับ จากแดนอาทิตย์อุทัย เรื่องนี้เกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ที่เป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดและหลอนมากมาย โรงพยาบาลแห่งนี้มีชื่อว่า โรงพยาบาลฮิโรชิมะ ซึ่งเคยเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โรงพยาบาลฮิโรชิมะ เป็นสถานที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่ระเบิดลง โรงพยาบาลได้กลายเป็นสถานที่ ที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยบาดเจ็บล้มตายมากมาย หลายชีวิตที่จากไปอย่างทรมาน มีเรื่องเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น โรงพยาบาลกลายเป็นสถานที่ ที่เต็มไปด้วยวิญญาณ ของผู้คนที่เสียชีวิตไปในสภาพที่ทรมาน บางคนอ้างว่า ได้ยินเสียงคร่ำครวญจากห้องพักผู้ป่วย และบางครั้งก็มองเห็นเงาของใครบางคน ที่ยืนอยู่ในมุมมืดของอาคาร ในช่วงหลังสงคราม ในขณะที่โรงพยาบาลยังคงดำเนินการรักษาผู้ป่วย และการดูแลผู้บาดเจ็บจากโรคต่างๆ เรื่องลี้ลับต่างๆก็เริ่มเกิดขึ้น การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เริ่มมีมากขึ้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เมื่อไม่มีคนอยู่มาก เรื่องแรก เสียงร้องของผู้หญิงในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุด เกี่ยวกับโรงพยาบาลฮิโรชิมะคือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้อง ไอ ซี ยู ห้องผู้ป่วยวิกฤต ของโรงพยาบาล มีผู้รักษาพยาบาลคนหนึ่งเล่าว่า เขาได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง ในห้องที่ไม่มีใครอยู่ เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องนั้น เขาก็พบเพียงเตียงคนไข้ที่ว่างเปล่า และเครื่องมือแพทย์ที่ไม่มีการใช้งานแต่อย่างใด แต่เสียงร้องนั้นยังคงดังอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไร เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่เหมือนเดิม พยาบาลคนนั้นเล่าว่า เขารู้สึกหนาวสั่น และได้ยินเสียงซ้ำไปซ้ำมา เหมือนมีใครบางคนกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ แต่เมื่อกลับมามองในห้องนั้นอีกครั้ง เขาก็ไม่เห็นใคร เรื่องนี้สร้างความกังวลให้กับพยาบาล และแพทย์ในโรงพยาบาลอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่ทุกอย่างเงียบสงัด ผู้คนบางคนยังบอกว่า ได้เห็นเงาของผู้หญิงในชุดพยาบาลเก่าๆ เดินผ่านหน้าห้องที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งเธอหายไปทันทีที่หันไปมอง หรือหายไปหลังจากเดินเข้าห้องที่ไม่มีประตู เรื่องที่สอง เด็กหญิงที่หายตัวไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนในโรงพยาบาลต่างตกตะลึง โดยเฉพาะในหมู่ญาติของผู้ป่วย ที่มาที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมญาติผู้ป่วยคนหนึ่ง ที่กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสอง ในขณะนั้น มีเด็กหญิงวัยประมาณห้าขวบคนหนึ่ง ที่มาที่โรงพยาบาลพร้อมกับแม่ เพื่อเยี่ยมพ่อที่ป่วยหนักในห้อง ไอ ซี ยู เมื่อเด็กหญิงเดินไปทางห้องพักผู้ป่วย เธอได้บอกกับแม่ว่า เธอเห็นผู้ชายในชุดสีขาว ยืนอยู่ในมุมมืดของโถงทางเดิน เด็กหญิงบอกว่า เขาบอกให้เธอไปตามเขา ไปในห้องพักที่ไม่มีใครอยู่ แม่ของเด็กหญิงพยายามที่จะห้าม แต่เด็กหญิงก็ยืนยันว่า เขาบอกให้ตามเขาไป และไม่ฟังคำเตือน สุดท้ายแม่ก็ปล่อยให้ลูกตามไป ในเวลาไม่นาน เสียงของเด็กหญิงก็หายไปจากทางเดิน เมื่อแม่ของเธอมาถึงที่ห้องพักผู้ป่วย กลับไม่พบลูกสาวของเธอเลย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มค้นหาทั่วโรงพยาบาล แต่ก็ไม่พบตัวเด็กหญิง แม้แต่กล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถจับภาพของเด็กหญิงได้ เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ ในหมู่ประชาชนในเมืองฮิโรชิมะ โดยมีการคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า มีสิ่งลี้ลับในโรงพยาบาล แต่ก็ไม่มีใครสามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ จนกระทั่งหลังจากนั้นหลายปี ที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ได้พบสิ่งที่แปลกประหลาดในห้องเดียวกัน เมื่อพวกเขาพบว่า มีรอยเท้าเล็กๆในห้อง ที่เด็กหญิงเคยบอกว่าเห็นผู้ชายในชุดขาว เรื่องที่สาม ภาพถ่ายที่ไม่สามารถอธิบายได้ อีกหนึ่งเหตุการณ์ ที่ทำให้โรงพยาบาลนี้กลายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ในเรื่องความหลอนก็คือ การถ่ายภาพในช่วงกลางคืน ที่มีนักถ่ายภาพของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น มาทำการสำรวจโรงพยาบาล โดยพวกเขากำลังถ่ายภาพของพื้นที่ร้างในโรงพยาบาล ซึ่งในตอนแรกไม่มีอะไรแปลกประหลาด แต่หลังจากที่พวกเขามาเห็นภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ พวกเขาก็พบว่า ภาพบางภาพ มีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ปรากฏอยู่ในเฟรม ภาพบางภาพมีเงาดำ ที่ไม่สามารถบ่งบอกว่าเป็นอะไร บางภาพมีภาพของคนที่สวมชุดทหารโบราณ ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน แม้จะไม่มีใครอยู่ในพื้นที่นั้น และไม่มีใครเห็นในขณะถ่ายภาพ ทั้งๆที่ห้องดังกล่าวเป็นห้องที่ว่างเปล่า ไม่มีใครเข้าออก และในบางภาพยังสามารถเห็นได้ว่า ผู้คนที่ปรากฏในภาพมีลักษณะที่แปลกประหลาด ผิวหนังของพวกเขาไม่เหมือนคนปกติ โดยเฉพาะในบางภาพที่มีรายละเอียดของอวัยวะ บางส่วนของร่างกายที่บิดเบี้ยวและผิดปกติ ภาพเหล่านี้ถูกนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพตรวจสอบ แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่า เกิดอะไรขึ้น นักถ่ายภาพบางคนบอกว่า อาจเป็นเพราะแสงหรือการตั้งค่ากล้องที่ไม่ถูกต้อง แต่บางคนก็เชื่อว่า นี่อาจจะเป็นภาพของวิญญาณ ที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ แม้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่โรงพยาบาลฮิโรชิมะก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ได้รับการกล่าวถึง ในด้านความหลอนและเรื่องลี้ลับ จากคนที่เคยสัมผัสประสบการณ์แปลกประหลาดในโรงพยาบาลนี้ จนถึงปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีในวงกว้างว่า โรงพยาบาลแห่งนี้อาจจะมีบางสิ่ง ที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเจ็บปวด และความสูญเสียที่เกิดจากสงคราม แต่ยังสะท้อนถึงความลึกลับ ที่เราไม่สามารถมองเห็น หรือเข้าใจได้ทั้งหมด